สวัสดีค่ะ อาจารย์นฤมล อิสระมั่งคั่งนะคะ วันนี้ เรามาสื่อสารกับพระผู้สร้าง ผู้ยิ่งใหญ่ ขอบคุณจักรวาล ที่จัดสรรสิ่งที่ดีมาให้เราเสมอ วันนี้ เป็นคนหนึ่งที่อยากบอกกับทุกท่านว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียว เรามีพระผู้สร้าง มีจักรวาล ที่อยู่กับเราตลอดเวลา ขอให้ทุกคนมีความเชื่อ มีความศรัทธา ในพระผู้สร้าง ในจักรวาลอันกว้างใหญ่มหาศาล แล้วเราจะเข้าสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ ซึ่งมีพร้อมสำหรับเราแล้วทุกคน วันนี้ อาจารย์ได้เปลี่ยนสถานที่ใหม่ สิ่งใหม่ เพราะอาจารย์มีความเชื่อ มีความศรัทธาในจักรวาล พระผู้สร้าง และจะมีสิ่งที่ดีงามโรยด้วยดอกกุหลาบ อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ปูทางให้กับพวกเราแล้ว เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นว่าวันนี้ เราอยู่ เราเดิน บนเส้นทางเดิน ที่พระผู้สร้าง จักรวาลได้ปูทางไว้ให้เราแล้ว ออกมาจากความกลัว เราคือพลังอันยิ่งใหญ่ มีพลังมหาศาล ที่จะผ่านความกลัวความกังวลใจที่มีติดอยู่ กับเราตอนนี้ได้ปลดปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้ว ส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ อาจารย์นฤมลอิสระมั่งคั่ง อาจารย์สอนชีวิตอิสระ ให้ทุกคนบนโลกใบนี้ มีความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ และพวกเราจะพร้อมร่วมสร้างสรรค์โลกและจักรวาลร่วมกัน อาจารย์นฤมล อาจารย์ดูดวงไพ่ยิปซี ที่แม่นยำที่สุดในจักรวาล เราสามารถพูดในสิ่งที่เราต้องการเป็น ทำ และมีได้ จักรวาลรับรู้สิ่งที่เราร้องขอ ขอให้เราเปิดรับ เปิดรับ เปิดรับ พลังอันยิ่งใหญ่ เชื่อมต่อ เชื่อมต่อกับจักรวาลของเราให้ได้นะคะ วันนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์กับเพื่อนๆนะคะ ได้รู้ว่า เรามีทางเดินที่ง่ายๆ สบายๆ โรยด้วยกลีบกุหลาบ ดอกไม้หอม ทุ่งลาเวนเดอร์ ให้กับเราแล้ว รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ